ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้เรามาดูน้องวันดีนะคะ วันนี้เราพาวันดีออกมากินหญ้าข้างนอกนะคะ น้องวันดีกินหญ้าข้างนอกออกมาเดินเล่น กินหญ้าท้องทุ่งนาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราเอาช้างมากินหญ้าอยู่ข้างนอกมาเดินเล่นค่ะ ตัวผู้หรือตัวเมียฮะโจนี่ ตัวผู้บ่ ชื่ออะไร
ฮัลโหล
ทาโร่
แกถ้าจีนะจูที่ตะวัด
วันดีออกมาเดินเล่นมากินหญ้ากับ ช้างทาโร่นะคะชื่อทาโร่ผู้บ่าว <laughs> เมื่อกี้เห็นลองจนไอ้จ้ามละ ไอ้ วันดีเขาติดแม่ ออกมาเกือบจะไม่ได้
ตัว
เริ่มมักผู้บ่าวแล้วนี่ วันดี ติดเขาอีกแล้ว อยู่กับคนไหนก็ติดคนนั่นแหละวันดี โอ้วันดี อย่ามาเด้ออยู่กับนู่นแหละ
โอ้ยนั่นนี่น่ะเนี่ย
อย่าจูเด้ออย่ามาเด้อ ไปกินหญ้าไปกินหญ้ากับเขาเพื่อนไป
เห็นไหม เห็น ไอ้
ถอยเลยจิ ทาโลกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยนะ ฮะ จิถอยอยู่บ่อยนังนาวเลยจิกลัวแกลังโปลไปหาเล่นกับผู้บ่าวหนึ่งไป ติดนานแล้วไอ้ ติดแล้ว
ติดบานเย็นมาวันนี้เลย
ติดวันนั้นติดวันเย็นมาวันนี้มากับทาโร่ติดทาโร่ <laughs> ไปกันกับใครก็ติดคนนั้นแหละ
จำไม่ได้หรอแม่
น้องตันจู10 โมง
เรื่อง ตีดังจัดเด็ดลองแมว ตัวพี่ตัวไอ้ต้องโอ้ยกับครับ แต่ดังจัดแล้ว
มักโปะแล้ว
Saya pembaca
<laughs> มักโปะแล้ว มักผู้บ่าวแล้วได้นี่ ติดนั่นแล้วตอนออกมานะโหลองจน เกือบจะเดินออกมาไม่ถึงนี่
Cuk, dia nak tekan dia.
ไปทางไหนติดคนนั่นแหละ
Ini dulu kan kita
ไปไหนคนเดียวไม่ได้ ต้องไปเป็นเพื่อน
Banjir. รักว่าเลย
ยังร้องหาแม่อยู่นะคะ ยังคิดถึงแม่ถึงน้อง มองไปแต่ทางบ้าน <laughs> เอ๊ะไปไหนนั่น
ยุกเลย
แม่ยามเลยแม่เขายังร้องเสียงลงอยู่บ้าน ได้ยินเสียงแม่ร้องเลย นี่มากินหญ้าข้างนอกนี่ เด้อ ตูไปกินหญ้ากับทาโร่ไป แต่สวยจะไปแล้วนั่น ย่ากับไปจ่าได้ ส้มกับจ่าได้ย่าก็ไม่กินนะคิดถึงแม่
Lah kalau atau lo jadi
ทาโร่กินหมด
สบาย
เขายืนกินสบาย ตัวเองอะคิดถึงแม่ ต้องคิดถึงเดี๋ยวเขาก็เดินกลับบ้านแล้วเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะช่องโชคน้องต๊อกแต๊กโชคทวีลูกแม่แบงค์นะคะ สวัสดีค่ะ